อันดับที่หนึ่งผมยกให้กับบริษัท PM ครับ Premier Marketing ต้องบอกว่าปลาสวรรค์ทาโร่จากอดีตจนถึงปัจจุบันต้องบอกว่าไม่ใช่ปลาสวรรค์ทาโร่อีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าหากเรามาย้อนดูกำไรของบริษัทในช่วงประมาณสัก เจ็ด ปีที่ผ่านมาเรียกว่า หกละเหเร่ร่อนมาอย่างยาวนานนะครับ ประมาณช่วงประมาณ หกเจ็ด ปี จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเหมือนแนวโน้มเนี่ยจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เอ๊ะนี่คือ turn turnaround หรือเปล่าแหมพูดติดติดขัดขัดเนี่ยช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ก็กำไรเพิ่มขึ้นไตรมาสที่ สองกำไรเพิ่มขึ้น แล้วบอกได้เลยนะครับ ว่าไม่ใช่เป็นการเพิ่มขึ้นของรายได้พิเศษหรือรายได้อื่นแต่อย่างใด แต่เป็นการเพิ่มขึ้นของรายได้ปกติ และเป็นเรื่องของการจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย สังเกตนะครับเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นสูงปี๊ดเลยนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่อัตราค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ฉะนั้นตัวรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้ มาจากการจัดการต้นทุนของบริษัทเองด้วย และราคาหุ้นล่ะเป็นไงบ้างตอบสนองในเชิงบวกมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นนั้นตอบสนองในเชิงบวกในบางเวลา time frame เท่านั้นเองนะครับที่ผ่านมานะครับกำไรดีแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้ตอบสนองอย่างมีนัยสำคัญนะแล้วก็ราคาเนี่ยปรับตัวลงด้วยนะสังเกตดูเฮ้ยแบบนี้มันก็ดูคุ้มค่านะเนื่องจากอะไรถ้าเกิดเราไปดูในลักษณะตัวธุรกิจบอกว่ามีรายได้จากการขายในประเทศนะครับประมาณ เจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับแล้วก็มีรายได้จากการขายต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับประมาณสัก สี่ร้อยสิบสาม ล้านบาท เป็นยอดขายที่เพิ่มขึ้นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักๆคืออะไรนี่ครับปัจจัยหลักก็คือเขา in trend นะครับเพื่อนๆครับ เป็นการเพิ่มขึ้นของรายได้ธุรกิจอาหารสัตว์และก็ธุรกิจจัดจำหน่าย มีต้นทุนสินค้าลดลงเนื่องจากราคาวัตถุดิบลดลงด้วยจากการบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับอาจจะมีกำไรจากประมูลค่ายุติธรรมนิดหน่อยประมาณสักสี่ล้าน แต่ว่าไม่ได้ส่งผลต่อกำไรบรรทัดสุดท้ายอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวบริษัทนี้นะครับยังเหมือนกับไม่ได้รับการตอบสนองในเชิงบวกมาก ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปเจาะ ในรายละเอียดของยอดขายนะในส่วนของธุรกิจอาหารสัตว์นะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นว่าเฮ้ยบริษัทได้น่านน้ำอะไรใหม่ๆมาบ้างหรือเปล่าผมยังไม่ได้ทำข้อมูลนะครับโดยหลักๆตอนนี้นะครับบริษัทเองก็อาจจะเป็นบริษัทผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับนี่ครับโดยมีร้านค้ากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น แห่งทั่วประเทศนะครับติดต่อค้าขายกับบริษัทโดยตรง แล้วก็มีบริษัทย่อยอีก สี่ แห่งนะครับไม่ว่าจะเป็น PM Food บริษัท Premier Canning Industry นะครับอาหารกระป๋องอาหารทะเลสำหรับคนและก็อาหารสัตว์เลี้ยง ไม่ได้มาเล่นๆนะครับพี่เขามาแบบจริงๆจังๆนะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยไม่แน่นะอาจจะเป็น หุ้นห่านทองคำตัวใหม่ในอนาคตที่อาจจะเห็นการจ่ายปันผลที่เพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันล่าสุดกำไร เนี่ยเห็นแตกต่างจากปีที่แล้วนะจาก ห้าสิบเก้า ล้าน เก้าสิบ ล้านมาเป็นร้อยกว่าล้าน คือไม่ใช่ของเล่น อันนี้คือของจริงนะครับ คือของจริงนะ จัดการต้นทุนได้จริงๆ แล้วก็ payout ก็คือของจริงประมาณ หกสิบเก้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ payout เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบน่าตกใจ ปันผลครึ่งปีแรก ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ จากตรงนี้ถ้าไปเช็คใน ไอ โอ Bot นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ยต้องบอกว่าเขาจ่ายปีละสองครั้ง แต่ว่า ดูนะครับ ดูนะครับ แท่งสีน้ำเงินเนี่ยสูงปี๊ดเลยนะครับสำหรับรอบนี้คือกำไรดีเขาก็จ่ายเยอะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ยักเงินไว้เลยนะ คือจ่ายเยอะจริงๆครับ แล้วก็ขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปแล้ววันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา รอบหน้าจะอีกเมื่อไหร่ก็รอกันไปครับ เอ็กซ์ ดี อีกทีก็คือเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ไปจ่ายเดือนพฤษภาปี หกแปด นั่นเองนะครับ ถ้าดูจากตัวบริษัทแล้วต้องบอกว่ามันไม่มีใครรู้เรื่องอะไรกับบริษัทมากนะครับ เหมือนกับ เขาคือเขาอาจจะยังไม่ทราบก็ได้ว่าบริษัททำเรื่องนี้แล้ว หรืออาจจะทราบแล้วแต่อาจจะไม่ได้ตอบสนองในเชิงบวกนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือซื้อตอนนี้ปันผลประมาณ หกจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ใช่ปันผลที่เยอะที่สุดใน สิบ อันดับที่เราเล่าให้ฟังมานะครับ แต่ว่ามันมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวก รอตอบสนองกับตัวธุรกิจอยู่รวมถึงเรื่องการจัดการต้นทุนการแสวงหารายได้ใหม่ๆนะครับแล้วก็ตัวบริษัทเองนะครับยังบริหารจัดการได้ดีอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าปีนี้กำไรน่าจะกลับมาทำสถิติไฮเดิมในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีโอกาสอย่างมากในอนาคตนะครับ แต่ว่าปัจจุบันยังไม่ได้ถูกตอบสนอง อาจจะเป็นหุ้น tier สองหรือ tier สามก็ได้ ที่อาจจะมาไล่กันทีหลังหลังจากที่รู้ว่าอ๋อบริษัทมีสิ่งที่น่าจะเติบโตต่อเนื่องได้ในอนาคต แต่ว่าเราอย่าไปมองมุมนั้นฮะเรามองประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เพียงพอแล้ว และนี่คืออันดับที่หนึ่งครับสำหรับ Premier Marketing